สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเบญจลักษ์ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวผลิตาแก้วยงตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยนางสาววาเลนธรรมคำทอง ตำแหน่งครูเข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการครูเพื่อรับทราบนโยบาย ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมรวมใจ สำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดได้ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานและจัดทำแผนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวผลิตาแก้วยงครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยนางสาวเขมิตราสิรินัยและนายวัชระพันธ์พิชัยครูกศน.ตำบลเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการติดตาม การดำเนินงานกรมส่งเสริมการมีรายได้เลินทูนโดยใช้รูปแบบการค้าออนไลน์ โอ ซี ซี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมรวมใจสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์มอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงานและการขับเคลื่อนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีลำดวนแกรนด์บอลรูม โรงแรมศรีลำดวนอำเภอเมืองศรีสะเกษ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยนางสาววาเลนธรรมคำทองตำแหน่งครูเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแบบทดสอบกลางภาค หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมรวมใจสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยบุคลากร ทางการศึกษาได้จัดโครงการค่ายพัฒนาทักษะการเรียนรู้นักศึกษาสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยนางสาววาเลนธรรมคำทองครูเข้าร่วมพิธีมอบสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุคารในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ผู้ประสบอัคคีภัยณบริเวณบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า บ้านหนองนกเขียนหมู่ที่ สาม ตำบลหนองเหลือม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์มอบหมาย ให้นางสาวรุ่งฟ้าบึงแก้วครูกศนตำบล และนางสาววิยดาพลศักดิ์ครูสอนชเข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับณห้องประชุมเพชรสำนักงานสปเขตหนึ่ง นางสาวผลิตาแกว้งยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยพนักงานราชการและบุคลากรทางการศึกษาสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์เข้าร่วมโครงการอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ในการบริหารจัดการด้านการเงินบัญชีพัสดุแผนงานงบประมาณการบริหารความเสี่ยง และการควบคุมภายในของหน่วยงานและสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีพันธาโรงแรมศรีลำดวน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวผลิตาแก้วยงครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์เข้าร่วมรับเกียรติบัตร รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรณหอประชุมศรีพุทธเทศวรชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอเนื่องในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปีจังหวัดศรีสะเกษณที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวผลิตาแก้วยงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์พร้อมด้วยนายวัชระพันธ์ พิชัยครูกศนตำบลเข้าร่วมประชุมการเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาสกรศรีสะเกษเกม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหารสกรระดับอำเภอเบญจลักษ์และผู้รับผิดชอบโครงการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ